ราศีกรกฎนะคะ การงานในเดือนนี้ตัวของเรานะคะไม่ได้โฟกัสที่ใครเลยนะคะสนใจแต่งานของตัวเองอย่างเดียวนะคะงานอยู่ตรงหน้าเท่าไหนเนี่ยเราก็สนใจเท่านั้นนะคะไม่ค่อยสนใจหรือว่าสุงสิงกับใครเลยนะแต่ในเดือนนี้นะคะมีโอกาสนะคะที่งานเก่าๆที่เราเคยแบบบอกปัดไปหรือว่าปฏิเสธไปก่อนหน้านั้นนะคะอาจจะแบบว่าหวนกลับมา หาเราอีกรอบหนึ่งนะคะรอบนี้เนี่ยเราอาจจะมีความสามารถมากพอหรือว่ามีเวลาว่างมากพอที่จะทำงานนี้หรือว่ารับงานนี้นะคะก็โอเคมีโอกาสที่จะได้งานเก่ากลับมาทำใหม่นะคะในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะในเดือนนี้เนี่ยขาดการวางแผนที่ดีในการใช้จ่ายนะคะเดือนนี้เนี่ยยังมีรายจ่ายเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะถ้าเราไม่วางแผนการเงินให้ดีนะคะมีโอกาสที่เราจะเก็บเงินไม่อยู่หรือว่าเงิน ไม่พอใช้นะคะในส่วนของการลงทุนกันบ้างนะคะการลงทุนในเดือนนี้เนี่ย เรานะคะ อย่าเพิ่งลงทุนแบบสุ่ม4สุ่ม5นะเพราะมีเกณฑ์ที่จะแบบว่าขาดทุนได้นะคะก็ศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะคะในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะในเดือนนี้คนโสดนะคะมีโอกาสนะคะที่จะเจอคนที่ถูกใจนะคะซึ่งคนคนนั้นเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยตรงสเปคเราเท่าไหร่นะคะแต่หน้าที่การงานค่อนข้างที่จะมั่นคงเลยนะคะตัวเราเองเนี่ยก็อาจจะต้องปรับตัวเองเพื่อที่จะเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งนะอาจจะปรับทีละนิดทีละหน่อยแค่นี้นะคะเพื่อที่จะได้แบบว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาจะได้เดินหน้าต่อไปนะคะในส่วนของมีคนคุยกันบ้างนะคะในเดือนนี้เนี่ยตัวของเรากับคนคุยนะคะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันต่างคนต่างยุ่งอาจจะโฟกัสเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องงานมากกว่านะคะเลยทำให้มีเวลาเจอกันน้อยลงนะในส่วนของคนมีคู่กันบ้างนะคะช่วงนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองมากๆเลยนะนิดๆหน่อยๆก็วีนิดๆหน่อยๆก็โมโหนะคะแต่พอคนรักเนี่ยหันมาสนใจเราเนี่ยเราก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยนะในส่วนของเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะสุขภาพในเดือนนี้เนี่ยให้ระวังนะคะเรื่องลำไส้อักเสบหรือว่าระวังจะเป็นไส้ติ่งนะคะ ราศีสิงห์นะคะในเดือนนี้คนราศีสิงห์เรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้เราได้เลือกทำนะแต่ให้เราเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดหรือว่าคิดว่า เราสามารถที่จะทำได้นะคะถ้าเราเนี่ยเลือกทำในสิ่งที่แบบเกินความสามารถของเราเนี่ยมีโอกาสนะคะที่เราจะเสียเครดิตหรือว่าทำงานออกมาไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะคะในเรื่องของธุรกิจกันบ้างนะคะธุรกิจในเดือนนี้เนี่ยเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการตลาดสักนิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้ปรับให้คนเนี่ยหันมาสนใจในธุรกิจของเรามากขึ้นนะในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะช่วงนี้เนี่ยถ้าใครนะคะมีแพลนที่อยากจะหารายได้เสริมหรือว่าหารายได้เพิ่มเติมนะคะแนะนำว่าในเดือนนี้สามารถที่จะแบบทำได้นะคะหรือว่าจะมี งานใหม่ๆหรือว่าลู่ทางใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเข้ามานะคะก็ลองดูนะคะในส่วนในภาพรวมของการเงินของเราเนี่ยยังหมุนได้เรื่อยๆนะคะอาจจะแบบ อีกนิดเดียวก็จะหมุนไม่ทันแล้วประมาณนี้นะคะยังไงแต่ยังไงซะก็สิ้นเดือนก็ยังมีพอเหลือใช้ให้เราได้แบบว่าเอาไปต่อยอดต่อทุนได้บ้างเล็กน้อยนะในเรื่องของการลงทุนนะคะในเรื่องของการลงทุนเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนเพิ่มนะคะให้รอดูสัก 1-2 สัปดาห์ก่อนนะคะเพื่อทิศทางของการตลาดเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้นนะในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะคนโสดในเดือนนี้เนี่ย จะมีคนนะคะลุกแบบเจ้าชู้ทรงแบดเข้ามาชอบเรานะแต่ตัวเราเองอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจริงใจกับเราหรือเปล่านะคะเราอาจจะต้องใช้เวลาในการดูคนคนนี้อีกสักระยะหนึ่งก่อนนะอย่าเพิ่งเทใจให้กับเขาไปก่อนนะคะในส่วนของมีคนคุยกันบ้างนะคะช่วงนี้เนี่ยทั้งตัวเราแล้วก็คนคุยนะคะต่างก็แบบตัวติดกันนะคะเป็นเงาตามตัวกันเลยนะความสัมพันธ์นะคะก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะคะความสัมพันธ์ในช่วงนี้ยังไปได้เรื่อยๆนะคะอาจจะได้เจอกันน้อยลงเพราะว่าต่างคนต่างมีภาระหน้าที่หรือว่ามีเรื่องที่จะต้องไปสะสางโดยเฉพาะเรื่องของงานนะคะแต่เลยทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะแบบว่าจืดไปบ้างห่างไปบ้างแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะในเรื่องของสุขภาพกันบ้างสุขภาพในเดือนนี้นะคะอาจจะแบบแน่นท้องปวดท้องหรือว่าทานอาหารไม่ตรงเวลาค่ะ ราศีกันนะคะการงานในเดือนนี้เนี่ยเราเนี่ยเป็นสายลุยนะคะไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่งานจิ๊บจอยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราพร้อมลุยนะคะเรายินดีรับงานทุกรูปแบบเลยนะคะเพราะว่าเดือนนี้เหมือนคนแบบภาระหนี้สินค่อนข้างเยอะก็เลยขอรับงานทุกอย่างที่เข้ามานะคะถามว่าเราสามารถควบคุมหรือว่าทำงานได้เสร็จตรงตามกำหนดเวลาไหมทำได้นะแต่อาจจะบอกว่าขอเลทสักวันสองวันแต่ก็ไม่ได้มีผลต่องานที่เรารับมาทำนะคะภาพรวมเนี่ยก็คือว่าโอเคเลยนะเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของธุรกิจกันบ้างนะคะธุรกิจในเดือนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ control หรือว่าคุมธุรกิจของเราได้ค่อนข้างดีเลยนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องดูแลเรื่องของลูกน้องหรือว่าคนงานของเราสักนิดนึงนะคะเขาอาจจะทำงานไม่ถูกใจหรือว่าแบบไม่ตรงสเปคของเราสักเท่าไหร่นะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องลงไปคุมงานด้วยตัวเองสักนิดนึงนะคะในเดือนนี้ในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะการเงินในเดือนนี้เนี่ยตัวเรานะคะเก็บเงิน อยู่ รายจ่ายของเราเนี่ยก็คือลดลงอาจจะด้วยแบบว่าเรามีการแบบว่าไม่ค่อยได้อยากใช้จ่ายอะไรหรือว่าที่ผ่านมาเราจ่ายหนักแหละเดือนนี้เราของงดรายจ่ายส่วนอื่นๆที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้เราก็จะมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะในเรื่องของการลงทุนเนี่ยสามารถลงทุนได้ในทุกรูปแบบเลยนะคะเพียงแต่ว่าอย่าลงทุนในจำนวนที่มากเท่านั้นเองนะ เพราะว่าผลกำไรนะคะอาจจะยังไม่ได้แบบเท่าที่ทุนที่เราลงไปนะคะ ในเรื่องของความรักกันบ้างนะ ในเดือนนี้คนโสดนะคะ จริงๆแล้วอะ เราอะอยากจะมีแฟนนะ หรือว่าอยากจะมีใครสักคนที่มาดูแลเรา หรือว่าแบบอยากจะมีใครแบบหวานๆกุ๊กกิ๊กบ้างนะคะ แต่ตัวเราเองเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองมากจนเกินไป อยากจะให้เราออกจาก safe zone ตรงนี้นะคะ เดินไปหา หรือว่าไปอยู่ตามแบบว่า สิ่งแวดล้อมที่ตัวเองชอบ อาจจะเข้าแบบร้านคาเฟ่เดินห้างอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้แบบว่าเจอผู้คนมากขึ้นนะ อาจจะมีคนที่เราถูกใจหรือว่าคนที่เรารู้สึกแบบว่า รู้สึกแบบใช่อยู่ในตรงนั้นก็ได้นะคะ ในส่วนของมีคนคุยกันบ้างนะ ในเดือนนี้เนี่ยความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างที่จะ drop ลงมากๆเลยนะ ต่างคนต่างแบบว่า ถามคำตอบคำพูดบ้างไม่พูดบ้างนะคะ มีโอกาสนะที่จะแบบว่าเงียบหายหรือว่า อยู่ดีๆก็เลิกคุยกันไปโดยที่ไม่มีสาเหตุนะคะ ในส่วนของคนมีคู่กันบ้างนะ ในเดือนนี้เนี่ยมีความมั่นคงในเรื่องของชีวิตคู่มากขึ้น มีการวางแผนในอนาคตร่วมกันนะคะ ในบางคู่อาจจะมีเกณฑ์ได้มั่นหมายหรือว่าผูกข้อไม้ข้อมือนะ ในส่วนของสุขภาพกันบ้างนะคะ ให้ระวังเรื่องภูมิแพ้อากาศหรือว่าผื่นแพ้ผิวหนังนะคะ